มาดูทุเรียนที่ฉีดน้ำหมัก สูตรที่สวนเราใช้เนาะ เพื่อนดูใบปกดินเลยนะ เนี่ยดูความสูงจากต้นก็ก็ ไม่น้อยนะนะครับเนี่ย นะฮะ ใบปกดินเลยโอ้โห นะครับ ทีแรกอะใบมันจะรีบๆเรียวๆนะเราไม่ได้ใช้เนาะเนี่ยเราสั่งสองปีเราไม่เคยใช้เลยเพิ่งมาใช้เนาะ พอเพิ่งมาใช้แล้วโอ้โห ลุงนี้เราใช้ตั้งนานแล้วเนาะนะครับ อือหือ ตอนแรกใบมันจะเล็กๆแกนๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยชุดแรกมันเนี่ยเพื่อนเนี่ยชุดแรกแกนๆเงี้ย พอชุดใหม่เพื่อนดูใบดิ เนี่ยถ้าเทียบกันนะ เนี่ยถ้าเทียบกันเห็นเห็นนะเพื่อน ใบเก่าเห็นปะ ใบใหม่ยาวกันเยอะเลยนี่ เห็นไหมเพื่อน เนี่ยสูตรใช้เงี้ยเราไม่ใช่ต้นเดียวนะก็คือ ไอ้ต้น ต้นเล็กเนี่ยเพิ่งปลูกได้หกเดือนมันก็ มันก็ใบใบเบยดีขึ้นนะ เพื่อนเนี่ย ดีขึ้น นะครับ เทียบกัน นะครับรู้สึกว่ามันดีขึ้นแหละเออ แต่เมื่อก่อนมันจะแบบใบมันจะแบบเป็น เป็นแบบ จุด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 เหมือนแบบขาดสารอาหารอะเออแบบจุดจุดเหลืองๆอะเพื่อนเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยยังมีร่องรอยอยู่นะ อันนี้เพิ่งใช้เพิ่งใช้ได้แค่ ตีไปสิบห้าวันแล้วกันเอางี้ยี่สิบวันดีกว่านะครับตีไปยี่สิบวันแล้วกัน เนาะมันก็โอ้โหดูดีขึ้นแล้วก็ทุกอย่างทุกอย่างเลยดีกว่าก็ละมุดเนี่ย ละมุดเนี่ยก็แตกใบดีเนาะ เพื่อนดูเนี่ย แตกใบดีติดผลดีนะนี่ ที่สวนเราใช้นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูน้ำหมักที่ส่วนผสมนะ นะครับจะมีอะไรบ้างเนี่ยเพื่อนดูละมุด ละมุดก็ติดดีนะเนี่ย นะครับ ไอใบที่มันโดนแมลงกินเนี่ยคือ มันเป็นแมลงปีกแข็งเนาะ นะครับแต่พอมันออกใหม่แล้วมันก็ไม่ไม่ไม่เป็นอะไรแล้วนะ อ่ะดูนี่เด้อ นะครับช่วงนี้หนอนน่าจะลงแหละ นะครับแต่เราให้ดูว่าโอเคเราฉีดน้ำหมักแล้วมัน มันดียังไงเนาะเนี่ย นะครับแต่เรื่องหนอนก็ไปว่ากันเรื่องหนอนทีเนาะ เนี่ยลำไยก็แบบติดดอกออกผลดีเนาะ นะครับนี่ใช้แค่ยี่สิบกว่าวันเองนะ นะครับ ดูดูมันสดชื่นขึ้นนะเพื่อน ดูมันสดชื่นสดชื่นขึ้นนะฮะ มันจะเป็นเฟืองนะครับ ก็ดีเพื่อนดู มันออกดอกดีมากนะ ต้องบอกก่อนมันออกดอกอยู่แล้วนะแต่พอเราฉีดอันนี้เข้าไปปุ๊บมันแบบ ดูมันบึ้มบั้มบึ้มบั้มขึ้นอ่ะ เนี่ยเนี่ยอันนี้กาแฟที่ปลูกใต้ต้นกาแฟก็ ก็ก็ดูดีขึ้นนะฮะตอนแรกก็หงอยๆนี่ อันนี้ก็เป็นเงาะเนาะ เนี่ยเงาะเงาะยังไม่สามปีดีเลยฮะขาดอีกเดือนสองเดือนก็จะสามปี เนี่ย นี่ ออกผลด้วยเพื่อน เงาะเดือนนี้เดือนอะไรเดี๋ยวนะที่ผมถ่ายทำเป็นเป็นเดือน ตุลาเนาะเนี่ยเงาะเงาะแบบออกลูกอยู่อย่างนี้นิดนึง <laughs> ตลกตลกหน่อยฮะ จริงๆไม่ใช่หน้ามันเนาะ มันมันก็มาแอบออกดอกนะ เพื่อน ว่าโอเคนะเพื่อนสูตรเนี่ยลองไปใช้กันดูเนาะ นะครับก็อ่าดูดูดูกระท้อนหน่อยกระท้อนตัวนี้สองปีสองเดือนเพราะตัวนี้ปลูกทีหลังเลย เพื่อน ดูใบมัน ใบฟูใบหนามากนะฮะ เนาะ ส่วนไอ้นี่ก็มะม่วงก็แมลงกินเนาะแต่ก็ฉีดไปฉีดไปปุ๊บก็แทงยอดใหม่เพื่อนดูดิ เนี่ย เออ อ่ะให้ดูที่ปลูกใหม่ด้วยก็ได้ที่ปลูกใหม่ก็จะเป็น ท้อเนาะ เซนทอรับบี้ กับเซนทอซาลาเปานะครับต้นนี้เป็นเซนทอรับบี้นะเนี่ย เพื่อน ใบมันก็แตกดีนะนะครับ ใช้ได้เลยนี่ อันนี้ อันนี้เซนทอซาลาเปานะครับ ต้นใหญ่ ใช้ได้เลย อ่ะดูอีกอันแล้วกัน อันนี้ก็หลังจากฉีดเนาะตอนแรกก็ผลเล็กๆเนาะ ไอ้น้อยหน่าเนี่ย พอมันได้ ฉีดเข้าไปปุ๊บเพื่อนดู ผลมันบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บมากเลย นะครับทั้งที่แรกมันไม่สวยเลยนะมันแบบ สภาพไม่ค่อยดีอ่ะเออ แต่สวนผมมันไม่ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงนะ มันก็จะมีหนอนมีอะไรเงี้ยเนี่ยเพื่อน เนี่ยกินลูกกินอะไรเนาะหน้าหน้าเนี้ยนะ เด็ดทิ้งนะแต่ผมก็พยายามฉีดบิโอเรียเพิ่งฉีดเพื่อน เพิ่งเอาชีวพันธุ์มาฉีดมันก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคฝากติดตามด้วยเพื่อนดูว่าผมใช้ไอ้พวกชีวพันธุ์คือผมไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงเนาะนะครับแต่ เอ็น พี เค ใช้เนาะก็มาดูว่า มันมันจะ ดี จะอยู่หรือจะไปเนาะ <laughs> โอเคเพื่อนสวัสดีครับ